คุณอาเทพชูบอกว่าเห็นยายหอมนี่มาปรากฏร่างจริงๆนะครับ คุณอาเทพชูก็เลยสนทนากับวิญญาณของคุณยายหอมนะครับถามเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาขององค์พระปฐมเจดีย์หรืออะไรก็ตาม สวัสดีครับ ก็พบกับเพื่อนๆสายมู และก็ไม่ใช่สายมูนะฮะ คลิปนี้ วันนี้วันที่สามสิบเมษายนนะฮะสามสิบเมษายน พรุ่งนี้หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานนะครับ ก็สถานที่ราชการไม่หยุดนะฮะแต่เอกชนหยุดนะครับวันแรงงาน วันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ วันเสาร์ที่หกนะครับวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมนะฮะ เรามีนัดกันที่ วัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนั้นถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญมากๆเลยสำหรับสายมูนะครับ นั่นก็คือมันจะมีพิธี บูชาพระราหูนะฮะ องค์ปู่ราหูที่ผมชอบเรียกนะครับองค์ปู่ราหู ก็ถือว่าเป็น สายมู เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าหนึ่ง องค์ปู่ พญาราหู สอง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ สามองค์ปู่พญานาคาหรือพญานาคนะครับสามสิ่งเนี่ยฮะสายมูกราบไหว้ จะพบความเป็นสิริมงคล รวมทั้งคนที่ไม่ใช่สายมูนะฮะ แปลกนะครับสามสิ่งเนี่ย แม้ว่าเราดวงตกหรืออะไรก็ตามเนี่ย สภาพความเป็นอยู่ แป๊บเดียวฮะ เราจะฟื้นตัวเร็วมากเลย ด้วยเหตุนะครับเราจะเห็นว่าวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกเนี่ยนะครับจึงมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ปู่พญานาคนะฮะแล้วก็ องค์เสด็จปู่พญาราหู เรามาเข้าประเด็นวันที่หกก่อนเลยนะครับคลิปที่แล้วนี่ พาเอ่อพาไปเที่ยวที่ พระราชวังสนามจันทร์ ก่อนที่จะเข้าเขตจังหวัดนครปฐมนะฮะ มันก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งซึ่งถือว่าสายมูและคนที่ชอบเสี่ยงโชคต้องรู้จัก นั่นก็คือวัดสว่างอารมณ์นะฮะหรือวัดของหลวงพ่อแป๊ะนั่นเองนะฮะ อยู่แค่แถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ไฮไลท์ที่สายมูและนักเสี่ยงโชคมักจะไปขอโชคลาภกันจนเป็นเรื่องปกตินั่นก็คือ เจ้าแม่ตะเคียน นะครับเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะฮะว่าเจ้าแม่ตะเคียน ที่วัดหลวงพ่อแป๊ะเนี่ย มี ทั้งไม้ตะเคียนเอ่อต้นตะเคียนขนาดใหญ่อายุประมาณสามร้อยปี เรือไม้ตะเคียนนะครับและกระรูปเคารพของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับไปกราบไหว้ขอโชคลาภนะฮะขอเรื่องความเป็นสิริมงคลการค้าขาย เกี่ยวกับเงินเงินทองทองทุกเรื่องเนี่ย จะประสบความสำเร็จนะครับถ้ามีโอกาสเจอหลวงพ่อแป๊ะ ก็ให้ท่านให้ศีลให้พรเพราะมีความเชื่อกันนะครับว่าหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยท่านเป็นพระเทพเจ้าแห่งเอ่อ เขาเรียกว่าลุ่มน้ำ นครชัยศรีนะครับ เป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ เมื่อพูดถึงหลวงพ่อแป๊ะเราออกจากวัดหลวงพ่อแป๊ะ ตรงมาฮะ จะถึง ก่อนจะถึงนครปฐมนะฮะ ซ้ายมือครับ จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งวัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความโดดเด่นก็คือ วัดดอนยายหอมนะครับ วัดดอนยายหอมเนี่ยมีอดีตเจ้าอาวาสคือหลวงพ่อเงิน ท่านเป็นพระเกจิที่มี วิชาอาคมของนครปฐมทีเดียว หลายสิบปีไปแล้วนะครับต้องใช้คำว่าหลายสิบปีนะฮะ ผมรู้จักกับคุณอาเทพชูทับทอง ท่านเป็นนักข่าวช่างภาพอาวุโสของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ตอนนั้นผมก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะ ตอนนั้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเอ่อเข้าใจว่าอยู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์นะฮะ ผมจำชื่อถนนไม่ได้จริงๆไม่ใช่อยู่วิภาวดีอย่างทุกวันนี้ ผมก็เคยไปคุยกับเอ่อคุณอาเทพชู ตอนนั้นมัน คาใจอยู่เรื่องเดียวแล้วครับ คือเรื่องยายหอมมีจริงหรือเปล่า ก็ถามคุณอาเทพชูบอกว่าคุณอา ยายหอมมีจริงหรือเปล่า คุณอาก็บอกว่ามีจริงยายหอมเนี่ย ทำไมคุณอาจึงเชื่อว่ายายหอมมีจริงผมก็ถามเพิ่มเติมเข้าไป คุณอาเทพชูก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นอ่ะ ที่ท่านยังเป็นหนุ่มอยู่อ่ะ ท่านก็ไปหาหลวงพ่อเงินนะฮะวัดดอนเจ้า วัดดอนยายหอม แล้วก็ ยิงคำถามแบบเดียวกับที่ผมถามคุณอาเทพชูว่า ยายหอมมีจริงหรือเปล่า หลวงพ่อเงินท่านก็ตอบคุณอาเทพชูว่า ยายหอมมีจริงนะครับ เพื่อต้องการพิสูจน์ความจริงคุณอาก็บอกว่าอาเทพชูก็บอกว่า ขอพิสูจน์ความจริงตรงนี้ได้ไหม หลวงพ่อเงินก็บอกว่าได้ เดี๋ยวจะ เชิญวิญญาณของ ยายเอ่อคุณยายหอมเนี่ย มาให้คุณอาเทพชูทับทองเห็น ว่าบังเอิญวันนั้นมันเป็นวันพระใหญ่สิบห้าค่ำนะฮะคือเขาถือว่าพวกประตูของวิญญาณเนี่ยเปิดพอดี เอ่อหลวงพ่อเงินนะฮะ กับคุณอาเทพชูเนี่ยก็ไปที่รูปเคารพของคุณยายหอมนะฮะรูปเคารพคุณยายหอม จากนั้นหลวงพ่อเงินก็ตั้งจิตอธิษฐานนะฮะถึงดวงวิญญาณของคุณยายหอม นี่ทั้งหมดเป็นเรื่องที่คุณอาเทพชูเล่าให้ฟังนะฮะคุณอาเทพชูในปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้ว คุณอาเทพชูบอกว่าเห็นยายหอมนี่มาปรากฏร่างจริงๆนะครับ คุณอาเทพชูก็เลยสนทนากับวิญญาณของคุณยายหอมนะครับถามเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาขององค์พระปฐมเจดีย์หรืออะไรก็ตาม ความจริงที่ทำให้คุณอาเทพชูทับทองทราบก็คือว่า พญาพานเป็นคนสร้าง นครปฐมจริงๆองค์พระปฐมเจดีย์ แต่สมัยก่อนเนี่ยฮะ มันไม่กว้างเอ้ยเออมันไม่สูงเหมือนปัจจุบันนี้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นการเอาองค์ของขององค์พระเจดีย์มาครอบไว้นะ จริงๆแล้วไม่สูงเตี้ยๆนะฮะที่บอกว่านกเขาเหินอะไรนะครับนกเขาบินไม่สูงนะฮะ ฉะนั้น สรุปก็คือคุณยายหอมมีจริงๆนะฮะอันนี้ ก็คุณคุณอาคุณอาเทพชูท่านก็ยืนยันบอกว่าหลวงพ่อเงินท่านเชิญวิญญาณคุณยายหอมมาให้คุณอาเทพชูเห็นนะครับ คุณอาเทพชูนี่เป็นคนที่มีเซนส์นะฮะผมถือว่าเป็นคนถ้าหากว่า พูดถึงสายมูแล้วก็เป็นสายมูตัวพ่อเลยนะครับ ตอนที่คุณอาเทพชูท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยผมแวะเวียนไปหาท่านที่ไทยรัฐเนี่ยยอมรับเลยว่าได้วิชาเยอะฮะวิชาการถ่ายรูปก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยจากคุณอาเทพชูพอสมควรทีเดียวท่านเก่งมากๆนะครับ ฉะนั้น จุดจุดหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆสายมูที่จะเดินทางมาที่วัดไผ่ล้อมวันที่หกพฤษภาคมนะฮะ ผ่านวัดดอนยายหอมทางซ้ายมือเนี่ย แวะไป กราบหลวงพ่อเงินกราบรูปเคารพคุณยายหอม ขอความเป็นสิริมงคลขอโชคลาภนะครับ พิธีจริงๆของเอ่อวัดไผ่ล้อมเนี่ยครับ มาเรียงลำดับให้ฟังนะฮะว่ามีตอนกลางคืนเวลา สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า คือทุ่มสิบเก้านาทีนะครับถือว่าเป็นเวลาโอ้โหเลขมหามงคลนะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับ ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ท่านอาจารย์แขกเนี่ยกำหนดไว้ว่าต้องเป็นฤกษ์นี้นะครับในการที่จะเริ่มทำพิธี ส่วนของพระราหูเนี่ยจะเริ่มอมจันทร์เนี่ยเวลาสี่ทุ่มสิบสี่นาทีสี่ทุ่มสิบสี่นาทีนะครับ ยี่สิบสองจุด หนึ่งสี่ นะครับถึง ศูนย์สองจุดสามสอง ตีสองสามสิบสองนาที อันนี้ถือว่าคืออาจารย์แขกท่านคำนวณเป๊ะๆเลยนะครับว่าเวลาเนี้ยวันนี้ตอนนี้ เป็นเวลาที่ราหูอมจันทร์นะครับ เรามาดูรายละเอียด ขั้นปลีกย่อยกัน เริ่มบูชา พระราหูนะครับสวดบูชานพเคราะห์เนี่ยเป็นเวลา สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า นะครับ สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ทุ่มสิบเก้านาทีเนี่ยเป็นการสวดบูชานพเคราะห์นะครับ แล้วต่อมาเวลาสามทุ่มนะครับเวลาสามทุ่มนี้เป็นพิธีขอขมากรรมนะครับ พิธีขอขมากรรม จากนั้นก็เริ่มพิธีปลุกเสกผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีด้วยวิชาพระราหูนำโชค เริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มสิบสี่นาทีถึงเที่ยงคืนเก้านาทีนะครับ ถือว่าเป็น เวลาที่ท่านอาจารย์แขกกำหนดไว้ว่าเวลานี้ เรื่องกำหนดเวลานี้ต้องยกให้อาจารย์แขกนะครับท่านเป๊ะๆเลยนะฮะท่านถือว่าโอ้โห แม่นมากๆในเรื่องฤกษ์ผานาทีนะครับ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดครับที่หลายๆคนถามผมมานะครับบอกว่าอยากจะรู้นิดนึงว่า พิธีที่ว่าจุดเทียนเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะมาลงรายละเอียดให้ดูนะครับ พิธีจุดเทียนพญาราหูกินจันทร์นะฮะเรียกว่าพิธีพญาเอ่อเป็นเทียนพญาราหูกินจันทร์นะครับ สิ่งที่สมาชิกจะได้รับนะฮะ เพื่อนๆเตรียมเงินไว้แค่พันบาทนะครับ ติดต่อท่านอาจารย์เป่ามีตังนะฮะแล้วก็โอนเงินไปแค่พันบาท หนึ่งพัน บาทที่เพื่อนๆโอนไปเนี่ย จะได้รับอะไรสิ่งแรกเลยนะครับเพื่อนๆจะได้รับเทียนราหู เทียนราหูเนี่ยเพื่อนๆเอาไปจุดเองที่บ้านหรือไปจุดหน้าหิ้งพระไปจุดที่หน้าบ้านหรือไปจุดที่ศาลเจ้าก็ได้นะครับ สิ่งที่สองที่เพื่อนๆจะได้รับถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะครับเป็นพระราหูเนื้อโลหะ พระราหูเนื้อโลหะสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเป็นรายการที่สอง รายการที่สามครับเป็นฮูกระดาษรับทรัพย์เพิ่มทรัพย์ เพื่อนๆเอาไปใส่ในกระเป๋าสตางค์นะครับ ฮูกระดาษรับทรัพย์เพิ่มทรัพย์เนี่ยเพื่อนๆเอาไปใส่ในกระเป๋าสตางค์นะครับ แต่นี้เพื่อนๆเนี่ยที่จุดเทียนพญาราหูเนี่ยเพื่อนๆต้องการอะไรนะอยากจะให้ดวงดีนะครับเพราะวันนั้นเป็นวันที่พระราหูเนี่ยมีพลังมากที่สุดและพระราหูเนี่ยจะส่งผลมายังคนที่กราบไหว้ท่านมากที่สุดนะครับ ท่านสามารถที่จะไปจุดได้ที่ไหนครับก็รายละเอียดทราบแล้วว่าไปจุดหน้าหิ้งพระหน้าบ้านหรือศาลเจ้านะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับการจุดเทียนพญาราหูเนี่ยฮะ เพื่อนๆสามารถไปผูกกับดวงตัวเอง สามารถไปทำให้บ้านเนี่ยมีความเป็นสิริมงคล ไปผูกกับทะเบียนรถไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไปผูกกับสมุดบัญชี เสียเงินแค่พันบาทนะครับถูกมากนะฮะเงินพันบาทที่ปัจจุบันทำอะไรแทบไม่ได้เลยแต่ เพื่อนๆสามารถมาทำพิธีมหามงคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เนี่ยครับพิธีวันที่หกพฤษภาคม ติดต่อท่านอาจารย์เป่านะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับอะไรครับได้รับเทียนนะฮะได้รับพระราหูเนื้อโลหะนะครับแล้วก็ฮูกระดาษรับทรัพย์เพิ่มทรัพย์ เรื่องฮูเนี่ยต้องยกให้ท่านอาจารย์แขกถือว่าเป็นปรมาจารย์แห่งการเขียนฮู มือหนึ่งของประเทศนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วันที่หก สบายๆนะครับ ออกมาจากบ้าน ไปที่วัดหลวงพ่อแป๊ะคือวัดสว่างอารมณ์นะครับจุดที่สองแวะมาที่วัดดอนเยหอมไปกราบไหว้รูปเคารพหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอม ขอโชคขอราบขอพรขอความเป็นสิริมงคลกับรูปเคารพคุณยายหอมที่มีตัวตนอยู่จริงๆตามที่คุณอาเทพเทพชูทับทองท่านยืนยันให้ผมฟัง จากนั้นเวลายังเหลือใช่ไหมครับ ตรงไปที่องค์พระไปกราบไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์ หิวแล้วใช่ไหมครับตอนเที่ยงเดินข้ามฟากมามันจะมีข้าวหมูแดงของนครปฐมมีเจ้าเก่าแก่ติดกันสองเจ้านะฮะ ข้าวหมูแดงของนครปฐมเอกลักษณ์ไม่ใส่ไข่ต้มนะครับตอนนี้เมื่อกินอิ่มหนำสำราญแล้วมันมีหมูแผ่นหมูหยองซื้อกลับบ้าน เจอข้าวหลามแม่ซับหรือไม่ใช่แม่ซับก็ได้ซื้อกลับบ้าน เวลายังเหลือไปพระราชวังสนามจันทร์นะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่อยากให้เพื่อนๆไปเที่ยว ได้เวลาแล้วตีรถกลับมา ที่วัดไผ่ล้อมเพื่อมาเตรียมเอ่อเตรียมทำพิธีมหามงคล โอเคนะครับ ขอให้วันที่หกเนี่ยเป็นวันที่เพื่อนๆมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เราลำบากมามากแล้ววันที่หกเนี่ยขอความเมตตากับองค์เสด็จปู่พญาราหูพลิกชีวิตพวกเรา ขอให้ปู่เมตตาเพื่อนๆของชาติเจ้าพระยานะครับ เราจะไปด้วยกันนะครับไปอย่างสุขสบายนะครับลืมไปเรื่องความลำบากลำบาก จากนั้น เตรียมตัวเลือกตั้งนะครับโอเคขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ